การทำปุ๋ยชั้นเลิศจากของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรา เปลือกผลไม้ พืชผักผลไม้ที่เน่าเสียแบบนี้ หรือจะเป็นเศษผักแบบนี้นะครับ การทำปุ๋ยชั้นเลิศจากสิ่งนี้นะครับ สามารถบำรุงต้นพืชได้เป็นอย่างดี ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิชัย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การทำปุ๋ยชั้นเลิศจากเศษของเหลือใช้ภายในบ้านเรือนของเรา พืชผักผลไม้ ผลไม้เน่าเสีย หรืออาจจะเป็นของที่เราอาจจะทิ้งไปแล้วนะครับ แต่วันนี้เรานำกลับมาบำรุงต้นพืชของเรา ให้ติดดอกออกผลไวและต้นพืชแข็งแรง ด้วยเศษของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราอย่างพืชผักผลไม้ครับ เดี๋ยวตามมาดูปุ๋ยชั้นเลิศที่ประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ เศษของเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเราพวกนี้นะครับ เราอาจจะทิ้งไปแล้ว แต่ถ้าเรานำกลับมาบำรุงต้นพืชของเรานะครับ ในนี้นะครับจะมีวิตามินต่างๆเลยนะครับ ที่สามารถบำรุงต้นพืชของเราได้ครับ เป็นพืชผักผลไม้พวกนี้แต่เน่าเสียแล้ว เราอาจจะไม่รับประทานแล้วนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไปนะครับ ก็จะเน่าเสียไปเสียเปล่าครับ แต่เรากลับมาบำรุงต้นพืชของเราได้ครับทำกันแบบง่ายๆ เราทำแบบนี้เลยครับ เรานำพืชผักผลไม้พวกนี้นะครับ มากองไว้ที่โคนต้นพืช ลองไปทำดูได้ครับ ต้นพืชเราจะเจริญเติบโตงอกงามดีครับ และติดดอกออกผลไวทำแบบนี้เลยครับ กองไว้ให้รอบต้นพืชแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวต้นพืชเน่าเสียนะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ รากของต้นพืชก็จะไม่เน่าเสียลำต้นของต้นพืชก็จะไม่เสียหายด้วยครับ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำเศษฟางเศษหญ้าต่างๆนะครับ มาคลุมไว้แบบนี้ครับ ในการทำแบบนี้นะครับ พืชผักผลไม้ต่างๆ ก็จะเน่าและจะกลายเป็นปุ๋ยของเราได้ แต่เราจะมาเพิ่มและเร่งให้พืชผักผลไม้เน่าเสียไวๆด้วยตัวนี้เลยครับ ในการทำปุ๋ยชั้นเลิศจากเศษอาหารนะครับ เราจะมาใช้ร่วมกับน้ำ EM ที่ขยายแล้ว ถ้าทุกท่านไม่เข้าใจในการขยายหัวเชื้อ EM เพื่อนำน้ำ EM ที่ขยายแล้วแบบนี้ มาบำรุงต้นพืชนะครับ ไปชมคลิปในการทำหรือว่าการขยายหัวเชื้อ EM ในช่องของผมได้ครับ เมื่อเราขยายหัวเชื้อ EM มาแล้ว เราก็จะได้น้ำ EM ที่ขยายแล้วแบบนี้นำมาบำรุงต้นพืช และนำไปย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมนำมาย่อยสลายซากเศษอาหารที่เรานำมาบำรุงต้นพืช เพื่อทำปุ๋ยชั้นเลิศครับ และน้ำ EM ที่ขยายแล้วแบบนี้นำไปบำบัดน้ำเสียได้เป็นอย่างดีครับ เรามาทำกันเลยครับ ใช้น้ำเปล่านี้นะครับจำนวน 5 ลิตร เทน้ำ EM ที่ขยายแล้วประมาณ 1 แก้วหรือ200 ซีซีครับ น้ำ EM ที่ขยายแล้ว ถ้าเราใช้ไม่หมด เรานำไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาคนเลยครับ เมื่อเราผสมน้ำ EM เข้ากับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรานำมาย่อยสลายเศษอาหารที่เรามากองไว้ที่โคนต้นพืชแบบนี้นะครับ เราจะใช้ในการลดรากอาทิตย์ละ1ครั้ง เมื่อเศษอาหารย่อยสลายก็จะเป็นอาหารของต้นพืชนั่นเองครับ และน้ำ EM ก็มีประโยชน์กับต้นพืชครับ ลดรากไปเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำเศษอาหารมาบำรุงต้นพืช อย่างที่ผมทำแบบนี้นะครับ เพื่อทำปุ๋ยชั้นเลิศ ในการทำแบบนี้นะครับ เราจะลดรากอาทิตย์ละ1ครั้ง ต่อไปนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ เมื่อเศษอาหารถูกการย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นพืชของเราก็จะเจริญเติบโตงอกงามเลยครับ เพราะว่าเศษอาหารทุกชนิดมีประโยชน์กับต้นพืชของเราแน่นอนครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม การใช้เศษอาหารมาบำรุงต้นพืชทำปุ๋ยชั้นเลิศแบบนี้นะครับ เราจะประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้เยอะเลยครับ